เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวานนี้นะคะนอกจากจะมีผู้ที่ถูกรางวัลแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกันแล้วนะคะเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้ากับเรื่องของกองสลาก พลัส ก็เอามาที่ตรงนี้เลยกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องของการเมืองกันเต็มๆเมื่อวานนี้นะคะศาลได้มีคำสั่งออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะในการสั่งปิดเว็บไซต์กองสลาก พลัส นะคะหลังจากที่ทางกระทรวง ดี เอส ค่ะได้มีการไปยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่ง ปิดเว็บนะคะเอาง่ายๆก็คือปิดเว็บกองสลาก พลัส นี่แหละเพราะว่าเขาขายสลากเกินราคานะคะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ศาลได้พิจารณาคดีเสร็จสิ้นแล้วค่ะก็มีคำสั่งให้ปิดเว็บไซต์กองสลาก พลัส นะคะโดยศาลเห็นว่าข้ออ้างของบริษัทที่อ้างว่าส่วนเกินจากราคาสลากคือค่าคิดเป็นการคิดค่าบริการต่างๆนั้นฟังไม่ขึ้นค่ะการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนดไว้ในสลากเป็นการขัดต่อกฎหมายและก็ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนจึงมีคำสั่งให้ ปิดเว็บของกองสลาก พลัส นะคะในคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลเนี่ยศาลได้อธิบายอย่างละเอียดค่ะโดยเฉพาะข้อโต้แย้งของทางกองสลาก พลัส นะคะที่กองสลาก พลัส เนี่ยเขาก็อ้างว่าเงินที่เขาคิดเกินจากค่าสลาก แปดสิบ บาทนั้นเป็นเงินค่าสนับสนุนเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอันเป็นค่าใช้จ่ายเป็นปกติในการดำเนินการทั่วไปคือเขาก็อ้างว่าอันนี้ไม่ใช่ค่าสลากมันเป็นค่าดำเนินการเรื่องของแพลตฟอร์มแล้วก็ผู้บริโภคเองก็ยินยอมในการจ่ายตรงนี้ด้วยศาลมีคำวินิจฉัยตรงนี้ไว้อย่างชัดเจนค่ะเอากรณีแรกก่อนนะคะกรณีแรกก็คือกรณีที่ทางกองสลาก พลัส เขาอ้างว่าเงินส่วนที่เก็บเกินเป็นเงินค่าสนับสนุนเว็บไซต์หรือว่าค่าสนับสนุนแพลตฟอร์มศาลเห็นว่าการที่ผู้คัดค้านคิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นรายฉบับฉบับละเก้าสิบห้าบาท หาใช่คิดค่าบริการเป็นรายครั้งไม่คือศาลบอกว่ากองสลาก พลัส เนี่ยไม่ได้คิดค่าบริการเป็นรายครั้งสมมุติว่าคุณเข้าไปซื้อครั้งหนึ่งคุณซื้อสิบใบแล้วเขาบวกค่าบริการตรงนั้นอีกยี่สิบห้าบาทในหนึ่งครั้งอันเนี้ย แต่ว่ากรณีของกองสลาก พลัส คือคิดทุกใบ คือศาลคิดละเอียดมากนะคะโดยเงินส่วนที่เกินจึงไม่ใช่เป็นค่าบริการในการดำเนินการในแต่ละครั้งค่ะหากแต่เป็นส่วนหนึ่งของราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อรวมกันแล้วเกินกว่าที่กำหนดอันเป็นการต้องห้ามตามกฎหมายและเป็นการกระทำความผิดทางอาญาด้วยนี่อันนี้ศาลพิพากษาในเรื่องนี้นะคะ อีกหนึ่งเรื่องกรณีที่ทางกองสลาก พลัส อ้างว่าก็คนซื้อเขายินยอมอ่ะในเมื่อบอกแล้วว่าจะต้องคิดค่าบริการเท่านี้เพิ่มเติมจากแปดสิบบาทมาแต่ว่าผู้ซื้อเขายินยอม และสมัครใจศาลเห็นแบบนี้ค่ะศาลเห็นว่าหากผู้ซื้อไม่กดในช่องยินยอมและสมัครใจก็ไม่อาจเข้าใช้บริการได้อันนี้ใช่ใช่ไหมคือคนที่จะเข้าไปซื้อ สลากของกองสลาก พลัส เนี่ยคุณจะต้องติ๊กก่อนว่าคุณยินยอมไหมถ้าหากว่าคุณไม่ยินยอม คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปซื้อเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าการยินยอมและสมัครใจนี้ไม่ถือเป็นการยินยอมและสมัครใจอย่างแท้จริงค่ะเนี่ยค่ะคือศาลท่านก็มองแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อผู้คัดค้านหรือกองสลาก พลัส จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีราคาเกินไปกว่าความเป็นจริงอันมีลักษณะเป็นการกระทำความผิดซ้ำๆโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ดังนั้นข้อมูลที่ปรากฏเว็บไซต์และแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มกองสลาก พลัส ดังกล่าวจึงมีเนื้อหาเป็นการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านสื่อออนไลน์สาธารณะที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ การนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ดังกล่าวจึงเข้าข่ายการมอมเมาและส่งเสริมการละเล่นพนันให้แพร่หลายนะคะเพราะฉะนั้นศาลจึงมีคำพิพากษาให้ปิดเว็บกองสลาก พลัส ค่ะเอาละค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในเว็บอื่นๆที่มีการดำเนินการลักษณะเดียวกันก็ต้องรอติดตามนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีการดำเนินการกับเรื่องนี้เพื่อจัดการแก้ไขปัญหาการขายสลากที่เกินราคาผ่านทางออนไลน์ได้หรือไม่เพราะทุกวันนี้เนี่ยเราก็ซื้อผ่านทางเป๋าตังได้ง่ายๆแล้วก็ปริมาณก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะอันนี้ก็น่าจะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะซื้อกี่ใบราคาก็ยังเป็นใบละแปดสิบบาทอยู่นะคะอ่ะสู้กันต่อไป <laughs> สำหรับใครที่มีตัวเลขในใจแล้วนะคะ